ไม่ให้เธอไป ต้องเสียอะไรแค่ไหนยังไงเท่าไร เสียเธอไป ไม่รู้จะทนอ้างว้างได้นานเท่าไรไม่ให้เธอไป บอกฉันสักคำแค่ไหนที่เธอต้องการฉันจะทำ เพื่อขอให้เธอเปลี่ยนใจ แค่เพียงเธอไม่ไป รักใคร ไม่หวังอะไรให้ใจทั้งใจของเธอ
ก็มาหาไม่ใช่เหรอมาหาแล้วจะหนีทำไม
ก็หนูมาหาแต่พี่ให้หนูอยู่อ่ะ
เอ้า ก็เธอสัญญาว่าจะมาอยู่ตั้งหลายหน
ก็เกดบอกว่าเกดยังไม่อยู่
เอ้าไม่มาอยู่อ่ะเธอบอกจะมาอยู่ตั้งแต่เมื่อวานพี่ก็โอนเงินไป1,000 50,000นะพี่ไปถ่ายรถมาจำนำเถื่อนนะ จำนำเถื่อนอีก50,000นะ โควิดก็คงไม่กลับมา อันนี้กักตัวก็หมดหลาย
ก็คือจะให้ตำรวจไปบังคับให้อยู่ด้วยกันมันทำไม่ได้แล้วพี่ผมทำไม่ได้หรอกมันเป็นความสมัคร
ผม
จะปัญหาแต่หนูไม่ได้บอกว่าหนู
ไม่ใช่รุ่นก่อนเมื่อวานน่ะเธอบอกว่าหนูจะขนของไปอยู่
27ค่ะ
มันก็บรรลุนิติภาวะหมดแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วร้อยเวรก็ทำอะไรไม่ได้ทุกอย่างหรอก
ก็ไม่ไปอยู่เธอมาหลอกทำไมแล้วพี่ก็ไม่ได้ให้30,000
มันเกิน 20 ไปแล้วพี่
40,000 50,000โอนทำไมแล้วรถเนี่ย ขนาดเราเข้าไปเน็ตเอาไปเข้าเถื่อนอีกอะเข้าเถื่อนก็พี่เป็นคนไปถ่ายมาเนี่ยถ่ายมาแล้วเธอก็หนีไปเนี่ย
ไม่คุยเลย
เอาเธอไม่ได้คุยอะเธอหนีที่เกาะรถจะตายอยู่เนี่ยเกาะรถเนี่ยเธอจะออกตะพืชน่ะเธอไม่ได้คุยนะเธอหลอกให้พี่ไป
ตรงนั้นที่หนูจะจอดมันก็เป็นทางสามแยกแจ้งหนูจอด หนูก็หลง ก็เป็นผู้ชายที่ ดูแลเลี้ยงหนูมาทุกอย่างถามว่าเขาโอเคไหมเขาโอเค
อืม
ในระดับที่ว่า เหมือนหัวหน้าครอบครัวค่ะเขาโอเคเลยแต่ว่าหนูไม่โอเคเขาตรงที่ว่า
อืม
เขาเป็นคนโมโหรุนแรงแล้วหนูไม่คิดว่าหนูจะต้องอยู่กินกับเขาหนูไม่คิดว่าหนูจะต้องไปปักหลักตั้งหลักปักฐานอยู่กับเขา
อืม อืม
หนูก็อยากจะ ไม่อยากจะอยู่กับเขาแล้วเขาก็ให้เงินหนูมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ตั้งใจหนีเขาไหม
วันนี้ตั้งใจหนีค่ะเพราะว่าวันนี้ เขาบอกว่าเขาจะให้หนูอยู่กับเขาด้วย ตลอดเลยค่ะคือไม่ให้หนูไปไหนแล้วคือจะกักขังหนูไว้เลยค่ะเพราะว่าเขาก็ต้องการ
แล้วมาหาเขาบ่อยไหมครับพูดถึงมาหาเขาบ่อยไหม
นานมากค่ะนานๆทีบางทีเดือนหนึ่งบางที2 เดือน3 เดือนก็มีค่ะที่จะมาหาครั้งหนึ่งอะค่ะ
อืม อืม
ค่ะก็ไม่ค่อยได้มาหาเขาสักเท่าไหร่เขาก็มีค่ะมีคนคุยเขาเลี้ยงเด็กไว้เยอะค่ะ
อืม
มีเด็กอีกค่ะเขาก็เพิ่งโอนตังค์ให้กันเมื่อวานซืนเขาก็พูดให้หนูฟัง ถามว่าหนูอะไรไหมหนูก็ไม่ได้อะไรหนูไม่ได้รักเขาแต่ที่เขาให้หนูเพราะว่าเขารักหนู
อืม อืมแล้วรถนี่ตั้งใจจะคืนเขาป่ะเราจะคืนเขาไหม
ถามว่าจะคืนไหมในสิ่งที่หนูเสียไปอ่ะเขาไม่สามารถ ชดใช้ให้หนูได้อยู่แล้วด้วยเป็นมูลค่าสักเท่าไหร่เท่าไหร่เขาก็ไม่สามารถชดใช้ให้หนูได้อยู่แล้วแล้วถามว่าสิ่งที่หนูเสียไปมันหาคืนไม่ได้ หนูก็ต้องได้เป็นทรัพย์สินหรือ ของใช้ที่จะต้องเหมือนแทนกันนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้ววันนี้สรุปว่าคือ
ไม่ไปอยู่ค่ะ
ไม่ไปอยู่นะ
แยกกันอยู่นะตรงนี้หนูต้องการที่จะมาจบเรื่องราวพวกนี้แบบเนี้ย
แยกกันอยู่ อืม
นานแล้วค่ะประมาณสักแต่ว่าหนูก็ปล่อย
อืม
อำเภอตามอำเภอใจเพราะว่า
อืมอืมอืม
ด้วยความภาระและหน้าที่ของหนูมี หลายอย่างหนูมีหนี้สินเหมือนทุกๆคนที่คนอื่นเขามีค่ะ
ลองเล่าให้ฟังครับ
ก็เขาหลอกผมซื้อรถเก๋ง
อ่า
เป็นเงินเป็นรถเก๋งเป็นของมั่น
เออ
ทองก็ซื้อให้บอกเดี๋ยวผูกแขนกันเดือน 6ไม่กี่วันก็เดือน
อืม
6ก็หนีผมไปอ่ะแล้วจะให้ผมทำยังไงอ่ะ ถ้าหนีไปเนี่ยวันเนี้ยหนีไปตั้งหลายวันเนี่ย
อืม อืม
ผมตามหาเลยเมืองอ่ะผมก็ตามหาไม่เจอเนี่ยวันเนี้ยเพื่อจะต้องมาเอาเงินผม10,000อ่ะผมบอกว่ามาเอาเงิน
โอ้โทรมาเขาโทรมาว่าเถอะ
เขา ก็บอกคุยกันตั้งแต่เมื่อ2 วัน
อืม
เขาบอกว่าจะมาอยู่บอก
อืม
อ้าวทำไมไม่มา
อืม
หนูยังไม่มา
อืม
อ้าวแล้วเธอบอกจะมาอ้าวก็ไม่มา
อืม
ก็คุยกัน
ครับ
จนบอกว่าเนี่ยพี่ถูกหวย10,000เนี่ยเธอจะมาไหมเอาเดี๋ยวหนูมา
อืม
วันนี้ก็เขาโทรเป็นคนโทรเองอ่ะผมไม่ได้โทรนะเขาไปเนี่ยจะมาหาว่าผมอันธพาล
อืม อยู่ด้วยกันมานานยังครับอยู่ด้วยกันมานานหรือยัง
ก็อยู่ปีกว่า
อ่า
ไปไปมามาไม่ยอมมาอยู่สักทีอ่ะ
อ่า
ก็ดูนี่นะก็ เนี่ยวันนี้เขาโทรเขาไปเองนะผมไม่ได้บังคับแล้วมาว่าผมบังคับได้ยังไง
อ่า
ผมไม่ได้บังคับ
ตอนนี้ ชื่อเป็น
ที่คุยผมก็คุยผมไม่เคยไปแตะตบตี
รถตัวนี้เป็นชื่อใครครับรถตัวนี้เป็นชื่อใครรถอะ
เนี่ยไอ้170,000เนี่ยผมให้เงินไปซื้อเงินสดให้กับพ่อเขาเลย
รถชื่อใครครับ
ให้เป็นชื่อเขาเลยเพื่อความมั่นใจก็คือว่า
อืม อืม
เพื่อให้เขาสบายใจ
แล้วตอนนี้ทำไงต่อครับตอนนี้จะทำไงต่ออ่ะต่อไปเนี้ย
ก็เขาหลอกให้